ในขณะที่ทั่วโลกมีการวิจัย พัฒนา และทดสอบวัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 ไม่น้อยกว่า 200 แบบ ประเทศไทยก็มีนโยบายวิจัยและพัฒนาวัคซีนโดยฝีมือคนไทยด้วยเช่นกัน ศูนย์วิจัยวัคซีนโควิด-19 ของคณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เริ่มทำการทดลองฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 ชนิด mRNA ในลิงเป็นครั้งแรก หลังจากที่ประสบความสำเร็จจากการทดสอบกับหนูมาแล้ว
พอประเทศจีนเนี่ยประกาศว่า ไวรัสตัวนี้สายพันธุกรรมหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยทางวิทยาศาสตร์ปุ๊บเนี่ยจริงๆทุกประเทศก็สามารถสังเคราะห์วัคซีนได้เลยนะพอมีนาเราก็ลงหนูแล้วนะทดสอบในหนูทดลอง แล้วก็เมษาผลก็ทยอยออกพฤษภาเราทดสอบในลิงแล้วผลก็ทยอยออกแล้วก็3วันที่แล้วเราเพิ่งฉีดในลิงเข็มที่2เพราะวัคซีนเนี่ยส่วนใหญ่เป้าหมายสูงสุดเราคือหลังเข็ม2แล้วเข้าเป้าไหมคือขึ้นสูงไหมถ้าสูงนี่ก็ชโย
การทดลองวัคซีนในลิง เกิดขึ้นที่แลบทดลองของศูนย์วิจัยไพรเมทแห่งชาติ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จังหวัดสระบุรี ซึ่งเป็นขั้นตอนสำคัญ เพื่อทดสอบในสัตว์ใหญ่ที่มีลักษณะคล้ายมนุษย์ ว่าจะสามารถสร้างภูมิคุ้มกันต่อเชื้อได้หรือไม่
เจ้าโคโรนาไวรัสตัวนี้ค่ะที่เราเห็นเป็นก้านเนี่ยค่ะเราเรียก spike มันจะต้องจับกับตัวรับ นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวแทนของเซลล์ปอดในร่างกายของคนก็จะมีก้านยื่นขึ้นมานะคะคือตัวรับตัวนี้ค่ะจะไปจับกับตัวก้าน ปรากฏว่าในลิงเนี่ยค่ะเจ้าก้านของตัวรับเนี่ยมันสามารถจับกับไวรัสได้ดังนั้นลิงจึงสามารถติดเชื้อโคโรนาได้เหมือนกับในคนณปัจจุบันนี้ค่ะถ้าพูดถึงขั้นตอนเนี่ยเหมือนเรามาได้ครึ่งทางแล้วเพราะว่าเราทำในลิงแล้วซึ่งเราจะเป็น step ต่อที่เราจะไปทดสอบต่อในคนเสมือนหนึ่งมาได้ครึ่งทางแล้วเพราะในคนก็มีอีกตั้ง3ระยะนะคะ3ขั้นตอนที่จะทดสอบต่อดังนั้นเนี่ยนักวิจัยไทยตอนนี้เนี่ยก็เริ่มมีความหวังว่าวัคซีนตัวนี้เนี่ยน่าจะสามารถเอาไปใช้ได้แล้วก็ไปผลิตที่จะใช้ในประเทศไทยได้
วัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 โดยฝีมือคนไทย จึงเป็นความหวังที่คนไทยทุกคนคอยเอาใจช่วยนักวิจัยให้ประสบผลสำเร็จ เพื่อให้คนไทยสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัยในอนาคต ทั้งยังแสดงถึงศักยภาพด้านการวิจัยของไทยที่ทัดเทียมในระดับสากล